สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ จากคราวที่แล้วเราพูดถึงเรื่อง บี ซี จี ไปใช่ไหม Sustainability เนอะวันนี้จะมาต่อเนื่องแต่เป็นภาพที่กว้างใหญ่ออกไปนอกประเทศมากขึ้นก็คือเรื่องของ Sustainable Policy นะหรือว่านโยบายนะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความยั่งยืน ต้องบอกอย่างนี้ว่าเรื่องพอมันเป็นปัญหาระดับโลกระดับชาติแล้วเนี่ย หน่วยงานที่มีความสำคัญที่มีความรับผิดชอบมากกว่าที่ต้องดูแลเรื่องนี้ก็คือรัฐบาลนะอันนี้ผมก็ได้เอามาจากการที่ผมไปประชุมตัวเนี้ยครับ ที ซี เอ ซี คือ Thailand Climate Change อ่า sorry ครับ Thailand Climate Action Conference นะเมื่อปีปลายปีที่แล้วนะครับก็ได้ท่านนายกรัฐมนตรีก็มากล่าวปาฐกถาเปิดนะครับวันนี้ก็เลยจะเอามาแชร์สรุปกับสิ่งที่ได้เรียนรู้มานะซึ่ง สองหน่วยงานหลักที่มาแชร์ในการประชุมครั้งนี้ก็คือ กรมกระทรวงทรัพย์นะกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติแล้วก็ อีก part นึงก็จะเป็นของกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับเดี๋ยวเริ่มจากตรงนี้ก่อน อ่ะเมื่อกี้ตั้งแต่คราวที่แล้วแล้วเราบอกไว้ว่าประเทศไทยเนี่ยได้ไป commit commit เอาไว้ที่งาน คอป ยี่สิบหก เนาะคือต้องบอกเล่าเล่าเล่าอย่างนี้ก่อนคือว่ามันมีหน่วยงานที่ชื่อว่า ยู เอ็น เอฟ ซี ซี นะครับก็คือชื่อย่อชื่อเต็มก็คือ United Nations Framework Convention on Climate Change นะเขาก็ทำกันมาตั้งแต่โหย นานนมแล้วนะครับตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าเจ็ดเก้านะมีการประชุมครั้งแรก ก็จะคุยกันเรื่องของสิ่งแวดล้อมพวกนี้นะครับ ทีนี้เนี่ย มันก็จะมันจะค่อยๆบิวมานะก่อนที่จะมาถึง คอป ยี่สิบหก นะซึ่งเกิดขึ้นในปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะ ก่อนหน้านี้มันก็มีตั้งแต่ ปีสองพันห้าก็มีเกียวโตนะครับ เขาเรียกว่าเออเดี๋ยวนะ เกียวโตโปรโตคอลเนาะ อ่าก็ก็คือตั้งแต่สองพันห้าแล้วว่าแบบเฮ้ยประเทศที่พัฒนาแล้วอ่ะคุณจะต้องมีการลดการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกต่างๆนะครับ ทีนี้มันพอโลกมันยัง ร้อนขึ้นมันยังสภาพเรื่องของ climate change ยังไม่ดีขึ้นเนี่ยในปีสองพันสิบหกนะ ที่ปารีสก็เลยมี agreement ตัวที่สองมาคือที่ที่สำคัญนะคือ Paris Agreement ตัวนี้เนี่ยก็คือ เริ่มมี commit แล้วว่าเฮ้ยเราจะต้องควบคุมอุณหภูมิโลกเนี่ยให้ ให้มันสูงขึ้นไม่เกิน หนึ่งจุดห้า องศานะเพราะไม่งั้นมันจะกระทบต่อน้ำแข็งขั้วโลกกระทบต่อสิ่งแวดล้อมมากมายนะครับ พอตัดภาพมาที่ คอป ปีสองพัน สองพันยี่สิบเอ็ด หรือว่า คอป ยี่สิบหก เนี่ยจัด ซึ่งจัดที่ฝรั่งเศสไหม ผมผมก็ไม่แน่ใจนะน่าใช่นะ อ่า ที่ฝรั่งเศสหรือเปล่าหรือจัดที่สกอตแลนด์วะ อ่ะ ก็ ใครใครรู้พิมพ์ตอบกลับมาหน่อยนะ ลืมเหตุผลลืมข้อมูลง่ายๆอย่างนี้ไป ทีนี้เนี่ยปีนี้คือ นอกเหนือจากการที่เรารู้เป้าหมายอยู่แล้วว่าเราต้องควบคุมอุณหภูมิไม่ให้เกิน หนึ่งจุดห้า องศาเนี่ย แต่ละประเทศก็ต้องแจ้ง commitment มาว่าเฮ้ยคุณจะอารู้แหละคุณจะทำแต่คุณจะทำภายในปีไหน นะครับ ประเทศไทยก็อย่างที่ได้บอกไปคือ เราจะเป็นกลางทางคาร์บอนปี สองพันห้าสิบ นะครับ แล้วก็เป็น net zero เลยเนี่ย สองพันหกสิบห้า นะสองเรื่องนี้ต่างกันยังไงกลับไปย้อนดูในคลิป บี ซี จี ได้นะครับ แต่ว่าอาจจะมีอันหนึ่งที่ คนอาจจะไม่ค่อยรู้นะว่ามันมี commitment ตัวที่สามด้วยก็คือ เอ็น ดี ซี เนาะหรือว่า เอ่อเป็นการมีส่วนร่วม ที่ประเทศนั้นกำหนดนะครับ ก็คือเป็นเป้าหมายระยะสั้นนั่นเอง นะ คือกว่าจะไปถึง สองพันห้าสิบ สองพันหกสิบห้า เนี่ยมันไกลใช่ไหมไหนขอดูเป้าหมายระยะสั้นคุณหน่อยนะครับ เป้าหมายระยะสั้นนี้ก็คือภายในปี สองพันสามสิบ นะ ประเทศไทยก็บอกว่า commitment ว่าเราจะลด การปล่อยก๊าซเรือนกระจกเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จาก baseline baseline คืออะไรก็คือไปดูเทียบ นะครับ เทียบ จากปีที่เป็น baseline เนี่ย แล้วคุณลดลงไปเท่าไหร่นะ ซึ่งเดี๋ยวหน้าหน้าต่อไปจะบอกเนาะ แต่ว่าก็กระทรวงทรัพย์ก็เลยมาเขียนเป็นยุทธศาสตร์เนี่ยออกมาหลายๆด้านว่าจะต้องลด ภายในประเทศ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็มี ด้านด้านอื่นๆอีกประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ เนี่ยลดด้านพลังงานขนส่ง ไอ พี พี ยู Waste หรือว่า Agriculture นะครับ เนี่ย เนี่ย โดยที่มี เห็นไหมมียุทธศาสตร์ว่าแบบโอเคต้องมีการติดตามนะครับ มีการพัฒนาเพิ่มประสิทธิภาพใช้เครื่องมือในการ ลดเรื่องก๊าซเรือนกระจกนะครับ ส่งเสริมการมีส่วนร่วมนู่นนี่นั่น อันนี้ก็เป็น ยุทธศาสตร์ที่เขาจะเคลื่อนไปนะครับ อ่ะเรามาดู เอ็น ดี ซี ตรงนี้ในรายละเอียดนะ เห็นไหม เราต้อง achieve ให้ได้ภายในปี สองพันสามสิบ นะ ก็คือลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จาก baseline นะครับ เขาบอกว่า baseline year เนี่ย ใช้ปี สองพันห้า โอ้ย้อนไปไกลเหมือนกันนะ นะ โดยที่ อ่ะพอพอมาเทียบแล้วเนี่ยในปี สองพันสามสิบ เนี่ย คือคือหมายถึงว่า สองพันห้า เริ่มต้นแล้วก็ค่อยๆแบบใช้สมการในการคำนวณมานะว่า baseline ในปี สองพันสามสิบ ควรจะเป็นเท่าไหร่ก็คือ ก็ควรจะเป็นอยู่ที่ ห้าห้าห้า นะ ห้าห้า ล้านตันของคาร์บอนไดออกไซด์ ฉะนั้นก็ต้องลดให้ได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ลองไปคูณเลขดูว่าเป็นยังไงนะครับ โดยที่แก๊สที่เรือนกระจกที่ว่าเนี่ยก็ไม่ใช่มีแต่คาร์บอนไดออกไซด์นะเห็นไหมมีหลายอย่างมีมีเทน มี นู่นนี่นั่นต่างๆนะครับ เขาบอกว่า จากนโยบายที่พูดไปเนี่ยนำไปสู่การปฏิบัติได้ยังไงก็ สี่ห้าด้านที่เขาบอกไปเมื่อกี้นะ แล้วก็เขาบอกว่าโอเค จะต้องมีการทำ เอ็น ดี ซี เนี่ย National Commitment ต่อเนื่องทุกๆห้าปีคือ สองพันสามสิบ ก็ต้อง ทำต่อแล้วหลังจากนี้จะไปยังไงจนกว่าถึง Net Zero ถูกไหม สนับสนุน sector ต่างๆนะครับในการดำเนินงานตามแผนสร้าง mechanism ในการขับเคลื่อนนะเช่นเรื่องของ incentive เรื่องของ tax เรื่องภาษีต่างๆพวกนี้ สำคัญมาก โครงสร้างกฎหมายแล้วก็ แบบตั้งกรมเลยเขาบอกโอ้ต้องมีเกี่ยวกับกรมที่เกี่ยวกับ climate change ซึ่งจริงๆตรงนี้ก็ก็อยู่ใน กระทรวงกรมที่มีอยู่แล้วนะจริงๆแล้วนะครับ ย้อนกลับไปที่เรื่อง mechanism เนี่ยเมื่อกี้ผมตกไปคำหนึ่งคือ ต่างประเทศเขามีนะมีเรื่องของ carbon tax ใช่ไหมก็คือภาษีคาร์บอนเนี่ย เราอาจจะเคยได้ยินคำว่า ซี แบม ตรงเนี้ยที่ตอนนี้ยุโรปก็เริ่มใช้แล้ว ซี แบม ก็คือ Carbon Border Adjustment Mechanism เนาะ ก็คือเวลาคุณเอาของไปขายในยุโรปเนี่ยถ้าเกิดมีผลิตมาจากการใช้คาร์บอนสูงเนี่ยคุณก็ต้องเสียภาษีแพงไม่ใช่ไหมมันก็จะลดโอกาสในการแข่งขันนะถ้าเกิดว่าคุณยังปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์เยอะอยู่ทำนองนี้นะครับ แล้วก็ COP COP ล่าสุดเนี่ย COP ยี่สิบแปดแล้วนะเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม ก็จัดที่ ยู เอ อี นะครับก็ไทยเขาก็ไป นำเสนอความคืบหน้านี่แหละว่าเฮ้ยไอ้ที่เรา commitment ไปเนี่ยเป็นยังไงบ้างแล้วก็จะ มีโอกาสที่จะ achieve target ไหมนะนี่เขาบอกว่า อันนี้ก็นโยบายด้านการเงินนะที่ส่งเสริมเรื่องพวกนี้มันก็สามารถช่วยได้อย่างเช่นเรื่องของ tax ใช่ไหม ใช่ไหมอาจจะต้องมี เขาบอกว่าเฟสแรกเนี่ยเริ่มมี เขาเรียกว่า ส่งเสริมสนับสนุนด้านการเงินสำหรับกลุ่มที่ลงทุนใน เรื่องของ sustain มากขึ้นนะกลุ่มพลังงานและขนส่งเนี่ย เฟสต่อไปก็อาจจะไปช่วยเรื่องการเกษตรเรื่องของอุตสาหกรรมก่อสร้างต่างๆด้วย นะครับแล้วก็มี Green Bond ก็คือพันธบัตรที่ มุ่งหาระดมทุนเพื่อที่จะไป support เรื่องของ sustainability นะอันนี้ต้องบอกว่าอย่างที่บอกว่าส่วนใหญ่ธุรกิจที่เกี่ยวกับ sustain เนี่ยมันค่อนข้างที่จะทำกำไรได้ยากนะฉะนั้น เงินสนับสนุนจากรัฐบาลเนี่ยเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากนะครับ อ่ะเนี่ย ความก้าวหน้าของเราเนี่ยเดี๋ยวต้องไปรายงานซึ่งรายงานไปแล้วเนาะในปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาเนี่ยที่ ยู เอ อี นะก็ เขาบอกว่าธีมหลักบทสรุปเนี่ยก็คือว่าก็คือจะต้องการให้รู้ว่าเราอยู่ที่ไหนแล้วก็เราจะไปยังไงต่อ นะครับ นั้นก็ต้องไปนำเสนอเรื่องของ roadmap ที่จะ มุ่งสู่เป้าหมาย ควบคุมอุณหภูมิไม่ให้เกิน หนึ่งจุดห้า องศานะครับ แล้วก็ ต้องทำไอ้ เอ็น ดี ซี สอง ต่อแล้วนะคือ ในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยคือยังไม่ถึง สามสิบ ก็จริงแต่ว่า ยี่สิบห้า ก็ต้องส่งแผนต่อแล้วว่า หลังจาก สองพันสามสิบ แล้วเนี่ยแผนต่อไปคืออะไรนะครับ เนี่ยเขาก็บอกว่าใน report ที่เขา report ไปบอกว่าการดำเนินการยังไม่เพียงพอนะเห็นไหมยังต้องทำมากอีกนะ ต้องเปลี่ยนแปลงทั้งระบบ แล้วก็ ต้องมีการสนับสนุนประเทศกำลังพัฒนาก็คือประเทศอย่างประเทศไทยอย่างพวกเรานะก็ต้องการ support อย่างเร่งด่วนนะครับ ไปต่อ อ่ะวันนี้น่าจะเป็นของกระทรวงอุดนะ อ่า ดูตัวเลขนิดหนึ่งนะว่า ปริมาณการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิในประเทศไทยเป็นยังไงบ้างนะนี่ในปี สองพัน สิบเก้า นะ ก็ยังค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ โดยที่ตัวหลักเนี่ย พอชั่นไหนมาหลักนะครับ อุตสาหกรรม Energy ก็ยังค่อนข้างเยอะนะ อุตสาหกรรมพลังงานนี่เยอะมาก นะครับ รองมาก็อาจจะเป็น ค่อนข้างน้อยอ่ะ คือดูง่ายๆว่า <laughs> สีแดงเนี่ยเยอะสุดเลยนะครับ Energy เนี่ยสัดส่วนพอมาเบรกดูเนี่ยเห็นไหม มีมาจาก Waste สี่เปอร์เซ็นต์ Agriculture สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ผู้อุตสาหกรรมอื่นๆ พวกการผลิตเนี่ยอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ส่วน หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็น Energy นะครับ รวมอยู่ที่ สาม ประมาณเนี่ย convert เป็น ตันของคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ ก็คือ สามเจ็ดสอง เมื่อกี้เราบอก ห้า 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 ใช่ไหม million ตันที่เราต้องลดนะที่เป็น baseline นะ ก็ยัง ก็ยัง ยังต้องลดอีกนะครับ อ่ะ อันนี้ก็คือ การรองรับการเปลี่ยนแปลงของสภาพ ภูมิอากาศของประเทศไทยนะ เราตั้งเป้าไว้ว่า carbon neutral สองพันห้าสิบ ใช่ไหม อ่าเนี่ยฉะนั้นถ้า สองพันห้าสิบ มันควรจะหน้าตาควรจะเป็นยังไงนะ ควรจะลด portion ของ energy sector เนี่ยให้เหลือเท่าเท่านี้เนี่ยเขาก็คำนวณตัวเลขขึ้นมาให้ดู นะ ซึ่งก็ก็ค่อนข้างยากนะเห็นไหม คือที่เหลือต้องลดลงน้อยมากเลยเห็นไหมแล้วก็เหลือ เหลือ energy industry สัก สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะทั่วไปอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยนี่คือเป็น scenario หรือว่าเป็น simulation ที่ที่ทางกระทรวงอุตสาหกรรมเขาได้แผน มาให้เราดูนะครับ อ่ะ อันนี้มันผล จากมาตรการการลดก๊าซเรือนกระจกนะครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็จะเห็นว่า มีการ ทำอะไรบ้างก็คือพัฒนาพลังงานทดแทนต่างๆนะเพิ่มประสิทธิภาพของ พลังงานเห็นไหมอันนี้ก็จะเทียบเท่าว่าเนี่ยอันเนี้ย พลังงานทดแทนเนี่ยก็ถือว่าลดได้ สี่สิบ สี่สิบสาม ล้านตันคาร์บอนนะ ส่วนไอ้เพิ่มประสิทธิภาพเนี่ยก็รวมๆแล้ว ห้าจุดหก ฉะนั้นพอชั่นใหญ่ของประเทศไทยในการที่เข้าใกล้ Net Zero เนี่ยก็คือเป็นเรื่องของการใช้พลังงานทดแทนนะผลิตไฟฟ้าจากพลังงานชีวภาพต่างๆพวกเนี้ย นะครับซึ่งก็ยังไม่พอนะครับ เขาบอกว่าจากค่าเป้าหมายเนี่ย ที่ที่เขาคำนวณมาแล้วเนี่ย เอ เอ็น ดี ซี ในปี สองพันสามสิบ เนี่ยคุณจะต้องลดได้ถึง หนึ่งร้อยสามสิบ นะล้านล้านตันคาร์บอนไดออกไซด์ นะครับ ลดจากค่าเป้าหมายซึ่งตอนนี้ลดจากค่าเป้าหมายประมาณสักห้าสิบเองนะก็ยังเหลืออีกเยอะนะครับ ซึ่งสถานการณ์ด้านพลังงานไทยเนี่ย พอรู้แล้วว่าเฮ้ยมันต้องลดมากกว่านี้อีกเนี่ยฉะนั้นมันก็ต้องเรียกว่ามีการเปลี่ยนแปลงนะก็เรียกว่า energy transition ตรงนี้คือพยายามที่จะเปลี่ยน จากพลังงานฟอสซิลพลังงานน้ำมันเนี่ยก็ต้องไปเป็นไงครับไปใช้พลังงานอื่นนะหรือไฟฟ้าเนี่ยก็ต้องผลิตมาจาก renewable มากขึ้น นะน้ำมันอาจจะต้องลดแล้วไปเพิ่มเรื่องของ อี วี เรื่องของไฟฟ้า ที่เข้ามาตอนนี้ก็จะเห็นภาพว่าเฮ้ยมันก็มีเรื่องของ เอ่อ infrastructure ของ อี วี เองหรือว่า รถ อี วี รถไฮบริดต่างๆก็เริ่มมีปริมาณที่เพิ่มขึ้นขึ้นมานะครับ ส่วนเชิงนโยบายเองก็จะต้องมีเรื่องของ Green Tariff นะก็คือเรื่องของ โครงสร้างอัตราค่าไฟฟ้าต่างๆเนี่ยซึ่งก็มันก็จะช่วยส่งเสริมในเรื่องของ renewable energy นะ natural gas liberalization นะครับก็คือ เอ่อทำให้ ลดการผูกขาดหรือว่าคำนวณราคาของก๊าซธรรมชาติต่างๆเนี่ยเพื่อให้ได้ ผลิตไฟ ก๊าซธรรมชาตินี้เอาผลิตผลิตไฟฟ้าเนาะ ก็ให้ได้ราคาที่ต่ำลงอะไรอย่างเงี้ยนะก็จะมีเรื่องของ single pool อะไรต่างๆที่เข้ามาเกี่ยวนะ detail ก็ลองไปดูในข่าวต่างๆ decarbonization นะก็จะมี อย่างกระทรวงพลังงานก็เริ่มศึกษาเรื่องของ ไฮโดรเจนนะไฮโดรเจนก็เป็นหนึ่งในพลังงานที่เป็นพลังงานทดแทนได้ นะหรือว่าเรื่องของ ซี ซี ยู ซี ซี เอส น่าจะเคยได้ยิน Carbon Capture Storage กับ Carbon Capture Utilization ก็คือ ถ้า Storage ก็คือพยายามอัดคาร์บอนกลับเข้าไปเก็บกักเก็บไว้นะในแผ่นดินหรืออะไรก็ว่าไป ส่วน Utilization ก็คือการกลับเอามาเอาคาร์บอนไดออกไซด์กลับมาทำอย่างอื่น อะไรเงี้ยเขาก็ศึกษาอยู่นะก็มี มีหน่วยงานที่ศึกษาอยู่แต่ว่าก็ยังค่อนข้างจะอีกยาวไกลค่อนข้างจะทำได้ยากนะครับ อันนี้คือสภาพความเป็นจริง อ่ะ จริงตรงนี้มันผมอาจจะพูดผิดไปนะมันมีกระทรวงอุดด้วยกระทรวงทรัพย์แล้วก็กระทรวงพลังงานด้วยที่สำคัญมาก ก็มาดูกรอบแผนพลังงานแห่งชาตินะครับเราก็มาดูว่าเฮ้ย อ่ะมันควรจะ convert ไปเป็น อี วี นะ renewable energy นะ convert เป็น อี วี นะ energy efficiency efficiency ต้องเป็นยังไงนะครับเนี่ยเพื่อจะมุ่งไปสู่ carbon neutrality ในปี สองพันห้าสิบ นะก็มี มี action plan มาให้นะครับ เนี่ยอันนี้ก็เป็นแผนภาพของประเทศไทยในอนาคตว่าแบบเฮ้ยพลังงานมันจะมาจากไหนบ้างใช่ไหมไฟฟ้าก็ต้องมาจาก renewable มาจากกังหันลมโซลาร์เซลล์ อันนี้ก็เรียกนะ floating solar นะโซลาร์ที่อยู่ในน้ำนะพวกถ่านหินอะไรก็อาจจะยังมีอยู่นะแก๊สแต่ว่ามาผลิตเป็นพวกไฮโดรเจนไหม นะครับ นะก็ต้องมีตรงนี้หรือว่าอ่ะ energy storage system ต่างๆ เข้ามา มี ซี ซี ยู ซี ซี เอส นะคอยดูดคอยกักเก็บคาร์บอนไดออกไซด์ที่ปลดปล่อยจาก พวกกระบวนการผลิตนะครับ อ่ะพยงหรือว่า พวก waste ต่างๆ biomass อะไรพวกนี้ก็ ที่เป็นพลังงานชีวมวลก็ต้องเอากลับมาใช้ด้วยนะอะไรเงี้ยเพื่อเพื่อเป็นการลด carbon footprint ถูกไหม อ่ะเนี่ย มี เนี่ยแล้วก็ ฝั่งปลายทางก็ต้องแบบ ใช้พลังงานให้คุ้มค่ามากขึ้นเนี่ยมี smart city นะครับเป็นเรื่องของ เมืองสมัยใหม่ รถก็เป็นรถ อี วี อะไรเงี้ย นะแล้วก็อาจจะต้องมีแพลตฟอร์มที่คอยควบคุมการใช้พลังงานที่เป็น green พวกนี้นะครับอันนี้ของกระทรวงพลังงาน จบแล้วนะครับ อันนี้ก็คือภาพรวมของนโยบายต่างๆ ในเรื่องของ sustainable policy นะครับ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าก็อาจจะเจาะลึกไปเรื่องของอะไรดีล่ะ เรื่องของ carbon credit ไหมนะว่ามันมีความน่าสนใจยังไงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันในครั้งต่อไปครับ สวัสดีครับ